กะขอสวัสดีเนาะครับเนาะเกษตรกร พี่น้องผู้มักแล้วก็ชื่นชอบในการปลูกกล้วยหอมทองครับผม มื้อนี้ก็อยู่สวนพ่อพัดเนาะครับเนาะ สิพามาย่างเลาะเบิ่งครับ <laughs> สวนกล้วยหอมทองพ่อพัดเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าผลผลิตก็ออกมาอย่างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ สายพันธุ์นะครับเนาะกอสมีไลท์เนาะครับเนาะกอสมีไลท์ ของพ่อพัดเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ได้เก็บเกี่ยวกันประมาณจัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ละครับ ช่วงนี้หน่อก็เริ่มออกขายส่งเรื่อยๆครับผมเนาะ ส่งเรื่อยๆหน่อช่วงนี้ครับผม ก็มีคนถามมาว่า <coughs> สายพันธุ์กอสมิไลนี่มันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ <coughs> ซึ่งผมยืนยันว่ามันมีรสชาติที่อร่อยนะครับ ก็คือว่าเป็นพันธุ์กล้วยที่เปลือกบาง เปลือกบางแล้วก็ หอมแรงครับ หอมเป็นพิเศษ มีรสชาติที่หวานนุ่ม เนื้อนุ่มครับ เนื้อนุ่มทราย ก็ถือว่าแซ่บอร่อยครับผมนี่ กล้วยพ่อพัดประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็รู้สึกว่างามหลายเติบครับ ก็เริ่มสิได้ออกตัดออกหยัง ขายเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ฝั่ง ทาง ผู้ใดที่ต้องการหน่อก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ก็เบอร์โทรก็ เดี๋ยวผมสิขึ้นไว้ให้ในอันนะครับเนาะในหม้องคอมเมนต์ครับผม ช่วงนี้ก็ เป็นช่วง ก็สิเข้ากลางฤดูฝนแล้วครับ ผู้ใดสนอกสนใจหน่อก็ทักมาได้เนาะครับเนาะ ครับผมมีหวีงามๆเครืองามๆครับผมเนาะ รับประกันสายพันธุ์นะครับว่าแซ่บอร่อยเนาะครับเนาะ ก็ ชุดหนึ่งห้าหน่อนะครับเนาะสั่งก็แถมหนึ่งก็เป็นหกหน่อ ก็หน่อละ ห้าสิบบาท รวมส่ง ก็สามร้อยสามสิบบาทเนาะครับเนาะ ส่วนไผสิสั่งหลายสั่งน้อยก็ ให้ติดต่อเข้ามาครับ เดี๋ยวผมสิจัดการให้เนาะครับเนาะ เบิ่ง ครับผมตามน้ำหนัก ก็คือว่าผมสิบ่เอาเปรียบครับบ่ตายโตนั่นนะ เนาะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งฝั่งทางนี้ครับผมฝั่งทางมันงามๆหน่วยหลายครับเนาะครับอ่ะ อ่ะครับผมเนาะครับเนาะต่อครับจาก ฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมสิพามาย่างอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ พ่อพัดเพิ่นก็แต่งร่อง เป็นพิเศษเนาะครับเนาะ ก็รู้สึกว่ากล้วยฝั่งนี้ก็จะสวยแรงครับผมหน่อก็งามงาม พ่อพัดจะเน้นเนาะเพิ่นจะปลูกตอนนี้ก็คือว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์กอสมิไลท์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม กล้วยเครือใหญ่ๆงามๆครับผมนี่ นี่ โอ้ยครับ กะ เพิ่นถือว่าบ่งามเนาะครับเนาะถามพ่อเบิ่งว่าก็บ่บ่ถือว่าประสบผลสำเร็จ ในช่วงนี้ก็คือว่า มันถูกแล้งหลายพ่อแกก็ เฮ็ดดีที่สุดแล้วครับ แต่ว่าผมก็ว่ามันก็ยังงามอยู่ครับผมเนาะ ก็ ปกติแล้วว่าเนาะ หวีสองโลนี่จะเป็นหวีสุดท้ายแล้ววะ <laughs> น้ำหนักสองโลจะเป็นหวีสุดท้าย แต่ว่า ตัวนี้ก็ บ่ถือว่าใหญ่แกบอกว่าก็ ก็บ่บ่ประทับใจ แต่ว่าก็สิเฮ็ดจั่งใดแกว่าเนาะมันได้ส่ำนี้ก็เอาแค่นี้แกว่า <laughs> ครับผมนี่ครับ อ่า นี่ครับ ถ้ามาบอกถึง สายพันธุ์กล้วยเนาะครับเนาะสายพันธุ์กอสมิไล กระถมที่เว้าล่ะครับเนาะมันเปลือกบางมันหวานมันหอมเนื้อมันแซ่บครับผม ผมรับประกันเลยครับว่าแซ่บอีหลีเนื้อมันนี่ นี่ครับ คือคือว่าสวยงามเนาะครับเนาะ ก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งครับ ชุดหน่อยก็ส่งตามหน่อยครับผมเนาะเฮาบ่ว่ากันครับ ก็ต้องลองต้องเบิ่งกันก่อนครับว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ สิบปากว่าก็บ่เท่าตาเห็นครับ ก็ พยายามนี่ครับผมหน่วยใหญ่หน่วยยาวครับผมนี่ หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยงามครับผม สายพันธุ์ คันตอนใดที่เพิ่นสมบูรณ์แหน่เพิ่นก็ มีเครือหลาย ออกอย่างงามเนาะครับเนาะ หน่วยจะใหญ่จะยาวโอ้หน่วยหน่วยจะบ่ค่อยใหญ่แต่ยาวครับผมเรียงหวีสวยครับนี่ เพิ่นจะเรียงหวีงามงาม นี่ครับ จะเรียงหวีสวย คือว่าหน่วยเพิ่นจะเรียบเรียงกันแบบ บ่สลับบ่ซับซ้อนกันครับเนาะ ฮะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งไกลๆครับ จะพามาดูใกล้ๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> ให้เบิ่งไกลๆครับ สีผิวจะงามงามนวลครับผมนวลหน่วยใหญ่เรียวงาม ครับไปเรื่อยๆนี่ก็รู้สึกว่าเพิ่นสิบำรุงเต็มที่กับฝั่งนี่งามแรงครับกล้วยฝั่งนี่ โอ้โห เอ้าผู้ใดสนอกสนใจก็ทักมาได้ครับ สายพันธุ์ดีๆของพ่อพัด ผมก็ปลูกนำเพิ่น <laughs> เฮ็ดนำเพิ่นครับผมอ่าโอ้นี่ นี่ก็สวยครับนี่ นี่ครับ ก็ถือว่าได้ครับ ฝากเกษตรกรลองเบิ่งครับเนาะ บ่ดีบ่เสียบ่หายครับผม <laughs> เอ้า ฤดูฝนครับ มากับลมก็ระวังครับผมเนาะ ต้นกล้วยสูงๆก็มีโอกาสสิหักสิโค่นได้หลายครับ จั่งใดก็ฝากซอยเนาะกันครับเนาะ เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับผมก็เรียนรู้จากพ่อพัด มาก็ถือว่าเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วครับ ที่ผมอยู่กับแกมานี่ ก็โอเคครับ สิ่งใดดีๆก็สิพยายามบอกพยายามกล่าวนะครับเนาะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เราบ่ บ่ปิดกั้นครับ เราต้องช่วยเหลือกันครับเนาะ คันซั้นเราไปบ่รอดครับผม ผู้ใดมีเทคนิคดีดี มีอิหยังต่างต่างครับเนาะ ในการสิเฮ็ดให้มันหวีใหญ่ใหญ่เจริญเติบโตก็แชร์เข้ามาได้ครับผม ประสบการณ์ความรู้เนาะครับเนาะ จั่งใดเราก็ช่วยเหลือกันครับ ส่วนเรื่องราคาหน่อเนาะครับเนาะ คันผู้ใดว่ามันแพงก็ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ผ่านได้ ส่วนผม ผมบ่ ผมก็บ่ว่ามันแพงครับ เพราะว่าผมลองแล้ว ผมลองปลูกเบิ่งแล้ว ผมก็ถือว่ามันโอเคครับผม มันก็สมราคามันนั่นล่ะครับ <laughs> เนาะ เข้าใจตามนี้เนาะครับเนาะ อ่ะ ชุดเล็กห้าหน่อแถมหนึ่งก็เป็นหกหน่อนะครับ สามร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ ส่วนชุดใหญ่หมายถึงสิบหน่อขึ้นไปกะ เดี๋ยวผมสิแจ้งราคาเนาะครับเนาะ ผมต้องสั่งเบิ่งก่อนว่าจั่งใดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าอกเข้าใจกันครับ อ่ะ โอเคเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คิมถิ่นอีสานเนาะครับเนาะ เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ